เริ่มมาลุยเนื้อเรื่องต่อกัน แต่เดี๋ยวนะเราอัพเราเราอัพเกรดตัวละครไงนะ เราเราจะอัพเกรดตัวละครไงนะเอ่อ
검 을 다듬 고 있다.
เดี๋ยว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 
하
โอเคโอเค ตอนนี้ผมเข้าใจละ คือระบบอัปเกรดเกมนี้ก็คือเราจะใช้เศษเกลือจากเอ่อ ตรงนี้นะครับที่เราจะได้มาทุกครั้งที่สุ่มเนี่ย มาสามารถแลกมาเป็นเส้นด้ายนี้ได้ แล้วพอแลกเป็นเส้นด้ายปุ๊บเราก็สามารถเอามาอัพพวกนี้ได้เออเดี๋ยว นี่เอามาอัพตรงนี้ได้ ซึ่งตอนนี้ผมไม่อัพดีกว่า โอเค แล้วก็ถ้าอัพขึ้นไปขั้นสามปุ๊บแต่ละอันจะมีเนื้อเรื่องที่แตกต่างกันด้วยนะ เป็นเนื้อเรื่องเฉพาะการ์ดเลย น่าสนใจมาก น่าสนใจ น่าสนใจ เอ่อเอาเป็นว่าตอนนี้ก็ได้เวลาไปลุยเนื้อเรื่องหลักแล้วหรอมั้ง Let's go Forecast
베르.
เวิร์ด
앞에 장애물이 있어. 부릉부릉 해도 돼?
มีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหน้า อนุญาตให้วรึมวรึมไหม การพูดคุยเมื่อกี้ทำให้ผมได้ลืมตาตื่นขึ้น แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่มีอะไรมาดึงดูดสายตานี้ได้ ในเมื่อตอนนี้ความเบื่อมันครอบงำแล้ว มันไม่มีอะไรให้ทำเลยบนรถบัสนี่เนี่ย อาการมึนหัวและความทรงจำที่ขาดหายไปเนี่ยไม่ได้ดีขึ้นเลยแม้แต่น้อย
하, 그래. 계속 지나가자고.
เฮ้อ เอาแบบนั้นเลยก็ได้
응. 덜컹덜컹.
โอเค เตรียมรับมือกับแรงกระแทก
비싼 세정제야. 베르가 큰맘 먹었다고 그랬어.
น้ำยาล้างรถน่าจะแพงมากเลย แต่เวิร์ดบอกว่าเวิร์ดจะเป็นคนจ่าย เศษกระดูกที่ติดอยู่ตรงหน้าต่างค่อยๆสลายไป และแสงก็ได้ผ่านเข้ามาได้อีกครั้ง สายตาหลายคู่บนรถบัสได้มองไปยังข้างหน้าแบบง่วงงุน นี่เป็นฉากที่ค่อนข้างน่าสยดสยองเลย แต่จากปฏิกิริยาอื่นๆแล้ว บางทีความรุนแรงแบบนี้อาจจะพบเห็นได้ทั่วไปในเมืองนี้ก็ได้ เอ่อ เฮ้ ผมรู้สึกแย่นิดหน่อยที่ต้องไปหลับอีกครั้งในตอนที่ผมตื่นอยู่ ในตอนนั้นเองก็มีชายหนวดมีเคราสะดุดตาคนหนึ่งดึงความสนใจของผมไป คือฉันหมายถึงเอ่อไอ้เจ้าแว่นตา รู้ไหมว่าเรากำลังจะไปไหนตอนนี้ ลักษณะที่เห็นได้ชัดเจนมากกว่าเคราของเขาทำให้ฉันหลุดปากพูดออกไป
방금 벌레 양반이라고 부르려고 했지?
เมื่อกี้จะเรียกฉันว่าแมลงใช่ไหม
다시 한번 말하자면 내 이름은 그레고르요.
เอาให้ชัดเจนอีกครั้งเลยนะ ชื่อของฉันคือเกรกอร์
당신이 시계 대가리가 아니라 단테라고 불리듯이.
ช่วยเรียกฉันด้วยชื่อเหมือนกับที่ฉันเรียกนายว่าดันเต้ไม่ใช่ไอหัวนาฬิกาด้วย ฉันหาข้อแก้ตัวไม่ได้เลย เพราะแบบนั้นก็ได้แต่พยักหน้าเบาๆ
어이, 기사 양반, 우리 지금 어디로 가는 거야?
เฮ้ย ไอคนขับรถบัส บอกหน่อยซิว่าเรากำลังจะไปไหน
다시 한번 말하자면 내 이름은 카론이요.
ขอพูดอีกครั้งนะ ฉันชื่อคารอน
당신이 벌레 양반이 아니라 그레고르라고 불리듯이.
เรียกชื่อฉันให้เหมือนกับที่ฉันเรียกนายว่าเกกอ ไม่ใช่แมลง นายโดนเธอเล่นแล้วเกกอ
본전도 못 건졌네.
ฮ่าฮ่าเธอนี่เก่งจริงๆเลยนะ
베르가 말했어.
เมิร์ดบอกมา
수감자들은 사구로 간다.
ว่าเหล่าคนบาปจะต้องไปเขตที่สี่
사구! 방금 사구라고 말했는가?
โอ้โห นี่ข้าหูฝาดไปหรือเปล่าเนี่ย พวกเราจะไปที่เขตที่สี่อย่างนั้นเหรอ
그곳은 연준왕자의 출신지로 유명하지. 영웅의 발자취는 그때부터 시작되었다네. 바야흐로.
สถานที่นั้นถูกขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่เกิดของกลาสไมเดน แล้วก็เป็นต้นกำเนิดของเรื่องราวแห่งวีรสตรีและก็
아까부터 시끄럽게 쫑알쫑알.
ให้ตายสิ นี่กำลังพูดเรื่องอะไรอยู่วะเนี่ย
입 다물고 조용히 좀 가지.
ช่วยหุบปากและปล่อยให้การเดินทางเป็นไปอย่างสงบจะได้ไหม
나는 아까까지 입을 다물고 있었네만.
ทำไมกันล่ะ เมื่อกี้ข้าเองก็เงียบไปแล้วนะ
말 대답하지 말라고!
กูบอกให้หุบปาก
이봐요. 본인이 더 시끄럽다는 건 알아요?
โทษทีนะ แต่รู้ไหมว่าตอนนี้นายเป็นคนที่ดังที่สุดแล้ว
죽어도 살아난다고 해서 아프지 않은 건 아니야. 한 번만 더 주둥이 놀려봐.
ถึงแม้ว่าแกจะตายไม่ได้ แต่ก็ใช่ว่าแกจะไม่รู้สึกเจ็บปวดสักหน่อยนี่ เพราะแบบนั้นลองพูดแบบเมื่อกี้อีกทีสิ
옳은 말을 했는데도 돌아오는 게 폭력이라니. 수준 알만하네요.
ฉันเองก็พูดสิ่งที่ถูกต้องนี่นะ และการตอบสนองแรกของนายคือความรุนแรงอย่างนั้นเหรอ แสดงให้เห็นเลยนะเนี่ยว่านายมีความปราณีตมากแค่ไหน หา ฉันเริ่มคิดอยู่สักพักหนึ่ง คือว่าฉันควรจะก้าวเข้าไปไหมนี่เป็นส่วนหนึ่งที่ฉันควรจะใช้อำนาจในฐานะผู้จัดการอย่างมีเกียรติและสง่างามหรือเปล่าคือความทรงจำอันเลือนลางของฉันกระตุ้นให้ฉันทำบางสิ่งบางอย่างนะ เอาล่ะเอาล่ะพวกตอนนี้พวกนายไม่ควรจะเสียเวลา
모분조도.
พอกันได้แล้ว
모가지를 분질러야 조용해지지. 도야지 같은 새끼들.
เอะอะโวยวายเสียงดังเหมือนกับช่วงพวกหมูติดสัตว์เลยนะ
이유 없는 폭력은 용서받을 수 없다네. 그대는 내가 응징하지.
พวกความรุนแรงแบบนี้น่ะไม่ได้รับการให้อภัยหรอกนะฉันนี่แหละจะนำความยุติธรรมมาให้เอง
아, 이럴 줄 알았어. 옷에 피가 튀었잖아. 저기, 꼭 내 옆에서 싸워야겠어?
อ่าอ่าอ่ารู้อยู่แล้วว่าแบบนี้ต้องเกิดขึ้นเนี่ยแล้วก็มันทิ้งคราบเลือดไว้บนเสื้อของฉันด้วยนะนี่พวกนายจะต่อสู้กันข้างๆฉันจริงๆเหรอ ถ้าฉันยังอยู่แบบนี้ต่อไปฉันต้องเป็นบ้าแน่ๆ เรายังไม่ไปถึงจุดมุ่งหมายเลยด้วยซ้ำและพวกเขาก็ได้ฆ่าไปแล้วสามคนและคนที่พวกเขาฆ่าไปคือพวกของพวกเราเองด้วย
이거 잠깐 한눈이라도 팔려고 하면 사고를 치는군.
นี่จะขอหยุดพักแบบไม่มีปัญหาเลยไม่ได้หรือไงเนี่ย
너희 넷, 이번 달 버스 청소다.
พวกนายสี่ตัวเดือนหน้าเป็นคนทำความสะอาดนะ
어째서? 본인은 정의를 구현했을 뿐인 것을.
ช่างไร้มารยาทยิ่งนักข้าเพียงแค่แสวงหาความยุติธรรมเท่านั้นเองนะ
잠깐! 내 옷 빨래도 포함시켜줘. 피는 와인이랑은 다르게 잘 안 빠진단 말이야. 싱, 비싼 건데.
อ๋ออ๋อแล้วก็บอกให้พวกเขาซักผ้าให้ฉันด้วยนะคือว่าเลือดน่ะมันไม่ได้ล้างออกง่ายเหมือนคราบสกปรกหรอกนะเชอะรู้ไหมว่าการซักแห้งน่ะมันแพงแค่ไหน ไม่มีใครละสายตากับเหล่าศพของภารโรงที่กำลังนอนอยู่บนพื้นเลย บางทีพวกเขาอาจจะได้รับการฟื้นฟูอย่างไม่มีกำหนดแล้ว แต่ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันควรจะพาพวกเขากลับมายังไง
단테, 시계를 돌려주시겠습니까?
ดันเต้ ฉันอยากจะให้นายย้อนเวลากลับไปสักหน่อย เอ่อ หมุนนาฬิกาคืนอย่างนั้นเหรอ
하,
เฮ้อ
그런 모양새면 어리둥절한 표정이라는 건가? 기억해두죠.
มันก็หมายความตามคำพูดนั่นนั่นแหละ แล้วไอ้ใบหน้าที่มึนงงนั่นมันอะไรกันฮะ เอาเป็นว่าฉันจะเก็บไว้ในใจก็แล้วกัน
파우스트 씨.
คุณฟอลส์ เวอร์จิลิสมอบหน้าที่ให้กับเฟล เฟลพยักหน้าอย่างเหนื่อยล้าและทำท่าทางกับฉัน เธอถอนหายใจเล็กน้อยแต่ยังคงเดินมาหาฉัน อาจเป็นเพราะว่าภาระที่เธอต้องทำ
처음 만났던 날에도 당신이 했던 일을 말하는 거예요, 단테. 그때는 본능으로 해냈던 거겠지만.
มันก็เป็นแบบเดียวกับที่นายทำในวันที่เราเจอกันครั้งแรกนั่นแหละดันเต้ ถึงแม้ฉันจะคิดว่านั่นเป็นปฏิกิริยาตามสัญชาตญาณมากกว่าก็เถอะ
자, 다시 해보죠. 눈을 감으세요.
งั้นก็ลองดูอีกครั้งก็แล้วกัน หลับตาสิ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่มีตาให้หลับ แต่การบังสายตาก็เป็นสิ่งที่ฉันทำ ยังไงฉันก็ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ทำตามคำแนะนำของเฟลอยู่แล้วนี่
사실 문은 어디에나 있어요.
ความเป็นจริงแล้ว ประตูน่ะมีอยู่ทุกที่นั่นแหละ
그러나 당신에게만 보이죠. 왜냐하면 당신의 하늘엔 별이 지지 않았으니까.
แต่ยังไงก็ตาม มีเพียงนายเท่านั้นที่มองเห็น เพราะดวงดาวน่ะไม่เคยอยู่บนท้องฟ้าของนายเลย และในตอนนั้นเอง ผมก็รู้สึกว่ามีแสงเล็ดลอดเข้ามาในสายตาของผม และเมื่อผมลืมตาขึ้น ผมเองก็ได้โอบรับแสงนั่นเอาไว้ และจากนั้นผมก็ได้มองเห็นช่องว่างนั่น ผมอยู่ที่นี่คนเดียว และประตูบานใหญ่นั่นก็อยู่ตรงหน้าของผม มันไม่ใช่ภาพที่น่ารื่นเริงใจเลย ความร้อนที่หายใจไม่ออกและเสียงร้องที่เจ็บปวดไหลซึมผ่านช่องว่างนั่น การได้ยินเสียงคร่ำครวญอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และการคร่ำครวญแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว ทำให้ผมรู้สึกอ่อนล้านิดหน่อย แต่ยังไงก็ตาม ผมกำลังเข้าใกล้ประตูนั่น จับที่จับ ราวกับว่าผมเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้ แม้จะดูหนักนิดหน่อย แต่การดึงมันเปิดออกง่ายอย่างน่าประหลาดใจเลย เมื่อผมได้สัมผัสกับประตู กำแพงสุดท้ายนับพันนับหมื่นก็ได้อยู่ด้านในแล้ว และพอผมเอื้อมมือเข้าไปข้างใน ผมก็ได้คว้ามือที่ไม่รู้จักสองสามคนออกมา ผมสามารถรับรู้ได้ถึงประวัติของบาปต่างๆ ที่ตรากตรำพวกเขาคลืบคลานเข้ามาหาผม
고통을 나눌 준비가 되었나요?
นายพร้อมที่จะแบ่งปันความเจ็บปวดหรือยังล่ะ นั่นมันเป็นคำถามหรือเปล่านะ หรือว่ามันเป็นคำสั่งกันแน่ ผมดึงคนบาปที่จับมือผมด้วยกำลังออกมาทั้งหมดสี่คน ความเจ็บปวดแสนสาหัสแผ่ไปทั่วทั้งคอและศีรษะของผม มันรุนแรงมากจนทำให้ผมอยากจะตายเลย ความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ของการบิดตัวของกระดูก และกล้ามเนื้อที่เริ่มเกี่ยวพันกันเป็นก้อนเดียว ความรู้สึกเจ็บปวดแบบนี้ดำเนินต่อไปราวกับว่าไม่มีวันจบ ขาของผมไม่พร้อมที่จะทนต่อความเจ็บปวดทั้งหมดนี้ ผมล้มลงคุกเข่าลงบนแอ่งเลือดอย่างหมดหนทาง และในตอนนั้นผมก็ได้เห็นมัน แอ่งเลือดมากมายค่อยๆสั่น และเติบโตกลายเป็นคลื่นและฟองสบู่ที่ผุดขึ้นมา และในไม่ช้าเลือดที่อยู่บนพื้นมากมายก็ได้รวมตัวกันเป็นก้อน และความเจ็บปวดที่ดูเหมือนจะคงอยู่ตลอดไปก็หายไปแบบนั้น เฮ้อ ในขณะที่ก้อนเลือดหายไปในอากาศ สายตาของผมก็หายไปจากรอยแดงอันน่าสะพรึงกลัวนั่น แล้วก็ได้กลับมาอยู่บนรถบัสอันน่ารำคาญแห่งนี้
목이 베어졌다가 붙어버린 신경은 어떻지? 두근거리던가?
<laughs> รู้สึกยังไงบ้างล่ะ ที่ได้หัวที่ถูกตัดออกไปแล้วกลับคืนมา รู้สึกตื่นเต้นหรือเปล่า ทันทีที่ฮีทคลิฟฟื้นตัวขึ้น เขาก็ถูคอ พร้อมกับพึมพำคำหยาบมากมาย แล้วก็เดินเข้าไปใกล้เลียวชูมากขึ้น เดี๋ยวก่อนเลยฉันเพิ่งพาพวกนายกลับมาและคิดจะสู้กันอีกครั้งแล้วอย่างนั้นเหรอ ฮีทคลิฟหันกลับมาจ้องมองผม ดวงตาของเขาเหมือนดวงตาของมนุษย์ที่ถูกกลืนกินไปด้วยความโกรธจนตาบอด
어차피 살리는 게 댁이 할 일 아닌가?
แล้วมันไม่ใช่หน้าที่ของแกหรือไงที่ต้องพาพวกเรากลับมา
할 거 있으면 그 가짜는 시계 대가리 째로 부수기 전에 저리 짜져 있어.
ถ้าหน้าที่ของแกเสร็จแล้วก็ไสหัวไปได้แล้ว ก่อนที่ฉันจะกระทืบแกให้ตายคาตีน
자, 잠깐만요. 단테 씨가 괴로워하시는 것 같은데 이쯤에서 저
คือ คือเดี๋ยวก่อนนะครับ คุณดันเต้น่ะ ดูเหมือนว่าจะเจ็บปวดอย่างมากเลย อย่างน้อยๆพวกเราก็ควร ก่อนที่เขาจะพูดจบ ไม้เบสบอลของฮีทคลิฟก็ปักเข้าไปที่ด้านข้างของศีรษะซินแคร์ เสียงโหยหวนอันไม่ต่อเนื่องของคนที่กำลังจะตายมันเข้ามารบกวนหูของผม
시계 대가리, 다음번엔 널 으깰 거야. 이만하면 알아들었지?
ต่อไปก็แกใช่ไหมไอ้หอนาฬิกา แกอยากจะถูกบดขยี้มากเลยสินะ ชัดเจนแล้วใช่ไหม
정말 생긴 대로라더니 천박하게도 구네요.
แกนี่มันเป็นคนที่หยาบคายจริงๆเลย
한 번 죽어서는 만족을 못하나?
ตายไปครั้งเดียวยังไม่พออีกหรือไงฮะ ฮีทคลิฟจับไม้เบสบอลของเขาแน่นขึ้น และอิสมาเอลเองก็พร้อมที่จะเหวี่ยงอาวุธใส่ นี่ฉันต้องกลายมาเป็นผู้จัดการของไอ้กลุ่มคนที่แม้แต่ความตายก็ไม่สามารถหยุดได้เนี่ยนะ ในขณะที่ฉันจมอยู่กับความคิด ความตึงเครียดทั้งหมดของบนรถบัสก็ลดลงและกลายเป็นน้ำแข็ง
이거 아무래도 제대로 교정해둬야겠어.
ดูเหมือนว่าทีมนี้ต้องการระเบียบวินัยอย่างจริงจังแล้วนะ คนบาปทุกคนในสนามรบนี้ได้หยุดลงทันทีหลังจากรับรู้ได้ถึงความตาย ในตาสีแดงอันแสนเย็นชาคู่หนึ่งส่องประกายระหว่างทั้งสองคน
첫 번째 규칙.
กฎข้อที่หนึ่ง
버스 안에서는 무기 부딪히는 소리가 들리지 아니한다.
อย่าให้ฉันได้ยินเสียงอาวุธกระทบกันในรถบัสเด็ดขาด
이 순간 이후로 이 규칙이 깨어지면
ถ้าหากว่ามีคนไหนฝ่าฝืนกฎแล้วก็
너희는 내게 제발 죽여달라고 애원하게 될 거야.
นายจะได้อ้อนวอนวิงวอนต่อฉันให้ปล่อยนายให้ตายสักที
난 충분히 그럴 수 있는 사람이야. 알지?
ฉันแน่ใจว่านายก็รู้ว่าฉันมีความสามารถที่จะทำแบบนั้นได้ เข้าใจใช่ไหมเสียงของซินแคลร์ที่ดิ้นรนอยู่บนพื้นเป็นเสียงเดียวที่สามารถทำลายความเงียบนี้ได้ฮีทคลิฟมีสีหน้าลำบากใจแต่ก็อดเถียงกลับไม่ได้
단테, 미안하게 됐습니다. 시계를 한 번만 더 돌려주시죠.
ดันเต้ขอโทษด้วยนะแต่ฉันอยากจะให้นายย้อนกลับอีกสักครั้งหนึ่งฉันต้องทำแบบนั้นอีกครั้งใช่ไหมฉันยอมตายดีกว่าที่จะต้องมาทนเจ็บปวดแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งฉันส่ายหัวให้เขารอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของโวจิเลียสได้หายไปและสีหน้าของเขาเองก็ได้เปลี่ยนไปด้วย
내가 아직 사과와 부탁을 하고 있을 때 문을 여는 게 좋을 텐데, 관리자 단테.
นายควรจะเปิดใจในตอนที่ฉันยังใจกว้างพอที่จะถามและขอโทษนายนะผู้จัดการดันเต้
아, 단지 아픔이 두려운 거라면, 그래서 고개를 젓는 거라면 기꺼이 도와드리겠습니다.
อ้อแต่ถ้านายปฏิเสธเพราะว่าไม่อยากจะเจ็บปวดมากกว่านี้แล้วก็ฉันยินดีที่จะช่วยนายนะ
그 정도의 고통에는 눈 하나 깜빡 안 하게 말이죠. 그럼 견딜 수 있지 않겠습니까?
ความเจ็บปวดระดับนี้มันจะรู้สึกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยตอนที่ฉันจัดการเสร็จแล้วแน่นอนว่านายจะเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นในภายหลังจริงไหมล่ะ
내가 잘못 들은 건가? 관리자님이 분명 거부 의사를 내비쳤던 것 같은데.
นี่ฉันได้ยินถูกต้องหรือเปล่าฉันค่อนข้างแน่ใจนะว่าผู้จัดการของเราปฏิเสธคำขอของนาย
당신, 끼어드는 박자가 잘못됐군.
เธอเนี่ยนะ นี่ไม่ใช่เวลาที่เธอจะเกี่ยวสักหน่อย
입사할 때 나의 상관은 네가 아니라 관리자님이라고 분명히 들었다.
ฉันได้รับแจ้งเมื่อฉันเข้าร่วมบริษัทนี้ว่าผู้จัดการบริหารคือหัวหน้าของพวกเราไม่ใช่นาย
관리자께서 고개를 저었다면 의미는 충분히 전달되었다고 보는데.
ฉันขอพูดอีกครั้ง ผู้จัดการของพวกเราบอกอย่างชัดเจนด้วยการส่ายหัวนั่นแล้ว
그래, 보좌관께서 나서시겠단 말인가?
เข้าใจแล้ว เพราะแบบนั้นเธอเลยตัดสินใจที่จะเข้ามาเกี่ยวสินะ
그렇다면 보좌관께도 충분한 의미를 전달해 주어야겠군.
ถ้าเป็นแบบนั้นก็ถึงเวลาที่ฉันต้องทำให้มันชัดเจนขึ้นแล้วว่าฉันหมายถึงอะไร ดวงตาสีแดงของเขาเข้มขึ้นจนน่ากลัวเป็นอย่างมาก ผมไม่รู้เลยจริงๆว่าผมควรจะทำอย่างไรในฐานะผู้จัดการ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมเหมาะที่จะได้ตำแหน่งนี้หรือเปล่า แต่ผมรู้ดีว่าอย่างน้อยผมควรจะหยุดเรื่องต่างๆไว้ที่นี่ ก่อนที่มันจะยุ่งเหยิงไปมากกว่านี้ ฟื้นคืนชีพหนึ่งคน มันก็น่าจะเจ็บน้อยกว่าฟื้นสิบสองคนในครั้งเดียวนะ อัลติส ถ้าจะย้อนเวลากลับไป ไม่เป็นไรหรอก เวอร์จิเลียสสังเกตเห็นว่าผมบอกให้เธอเย็นลง และถอนแสงสีแดงออกจากสายตาของเขา ราวกับว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่ผมหมายถึง
잘 생각하셨군.
เป็นตัวเลือกที่ดี
관리자께서 그러시겠다면.
ถ้าหากว่าคุณต้องการนะ ท่านผู้จัดการ ดูเหมือนว่าอัลติสต้องการที่จะพูดอะไรมากกว่านี้ แต่เธอก็ถอยกลับทันทีและยืดตัวออกมา ประตูสีแดงนั่นทักทายผมอีกครั้ง พร้อมกับความรู้สึกอันแสนบิดเบี้ยวนี่ ผมขอยอมแพ้ที่จะอธิบายก็แล้วกันว่าผมเจ็บปวดมากแค่ไหน เพราะยังไงซะคำพูดก็ไม่สามารถอธิบายได้อยู่แล้ว
고, 고맙습니다.
คือ คือ ขอ ขอบคุณมากเลยนะครับ ซินแคลร์ยืนขึ้นพร้อมกับคร่ำครวญอย่างเจ็บปวด และก็โค้งคำนับต่อผมก่อนจะเดินต่อแตกกลับไปที่นั่งของเขา โอ้ my god กูเพิ่งขึ้นรถบัสมาไม่ทันไรพวกมึงฆ่ากันเองแล้วเหรอเนี่ย โอ้ my god ให้ตายสิ